สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาติวข้อสอบ O-NET นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาภาษาอังกฤษนะครับในมาตรฐานการเรียนรู้ที่ต1.2 ตัวชี้วัดป 6/3 นะครับเป็นการ พูดแสดงความต้องการขอความช่วยเหลือตอบรับและปฏิเสธการให้ความช่วยเหลือในสถานการณ์ง่ายๆนะครับเรามาเริ่มกันที่ข้อ 81 นะครับ เป็นบทสนทนาระหว่าง son กับ mom son คือลูกชาย mom คือแม่นะครับ son บอกว่า Mom I am very hungry keyword อยู่ตรงนี้นะครับ hungry Can I have some จุดๆ please have some <coughs> have ตัวนี้ไม่ได้แปลว่ามีนะครับแต่แปลว่ากินได้ด้วย <coughs> Can I have some จุดๆ please Can I ฉันสามารถหนูขอกินอะไรได้ไหมแม่ก็ตอบว่าอะไร Mom Yes here you are ได้สิได้เลยนี่อะนะครับน่าจะเป็นอะไรนะครับข้อ 1 tea ข้อ 2 water ข้อ 3 noodle ข้อ 4 orange juice ดูดีนะครับทุกอย่างในแต่ละข้อเป็นอาหารหมดเลยนะครับข้อไหนจะถูกที่สุด ให้ย้อนกลับไปดูที่ลูกชายบอกนะครับ Mom I am very hungry Can I have some have แปลว่ากินนะครับทีนี้มาดูข้อ 1 ถูกไหมข้อ 1 tea คือชา ข้อ 2 water น้ำข้อ 3 noodles ก๋วยเตี๋ยวข้อ 4 orange juice น้ำส้มนะครับข้อไหนถึงจะเป็นข้อที่ถูกที่สุดข้อที่ถูกที่สุดก็คือข้อ 3ทำไมข้อ 3 ถึงถูกที่สุดตอบเป็น noodles นะครับให้ย้อนกลับไปดูตรงคำว่า I have some นะครับกินนะครับขอกินก๋วยเตี๋ยวหน่อยได้ไหมนะครับถ้าตอบทำไมถึงข้ออื่นถึงผิดชา water orange juice หมดเลยจะสังเกตได้ว่าประเภทของอาหารนะครับเราจะแบ่งเป็น beverage กับ food food คืออาหาร beverage ก็คือเครื่องดื่มนะครับ1 2 4เป็นเครื่องดื่มหมดเลยเพราะฉะนั้นเวลาการจะเราจะขอดื่มเวลาเราหิวแล้วเราอยากจะดื่มอะไรสักบางอย่างเราจะไม่ใช่ I have some Can I drink เราจะใช้คำว่า drink แทนนะครับ drink ที่แปลว่าดื่มแทนคำว่า have Can I drink some water please Can I drink some tea please Can I have drink some orange juice please แบบนี้นะครับข้อ 82 นะครับ Offer some cookie to B A offers some cookie to B ขออภัยนะครับ A กับ B เนี่ยA บอกว่ากำลังให้เสนอให้คุกกี้กับ B นะครับ A บอกว่า my sister made some chocolate cookies for me Would you like to try some keyword อยู่ตรงนี้นะครับ try Would you like to try some เขาทำอะไร Made chocolate cookies. My sister made some chocolate cookies for me. Would you like to try some? คุณอยากจะลองไหม พี่สาวของฉันเนี่ยทำคุกกี้ช็อกโกแลตนะ B คุณจะตอบว่าอะไร Yes, you may. ข้อ 1 Yes, you may. ข้อ 2 I don't like it. ข้อ 3 Yes, I would love to. ข้อ 4 Certainly, it is nice. นะครับอ่ะมาดูข้อ 1 ข้อ 1 บอกว่า Yes, you may หมายความว่าไง Yes, you may. You may may เนี่ยใช้ไว้ในการขออนุญาตนะครับ ถ้า yes, you may แปลว่าได้สิอนุญาต เพราะฉะนั้นข้อ 1 ตัดทิ้งนะครับ ไม่เกี่ยวกัน เขาถามว่า Would you like to try some? คุณอยากจะลองไหมนะครับ <coughs> อยากจะลองไหม ข้อ 2 บอกว่า I don't like it ไม่ชอบเลย ไม่ชอบ เขาถามว่าคุณอยากจะลองไหม แล้วตอบว่าไม่ชอบ มันก็จะดูไม่สุภาพเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นข้อ 2 ก็ตัดทิ้งนะครับ ข้อ 3 Yes, I would love to อันนี้เป็นรูปย่อนะครับ มาจากคำว่า I would นะครับ I would love to ข้อ 4 Certainly, it is nice. Certainly แปลว่า โอ้ แน่นอน มันดีมาก ข้อนี้เหลือข้อ 3 กับข้อ 4 ที่ต้องเลือกนะครับ ข้อ 3 ว่า Yes, I would love to ฉันก็อยากจะลองเหมือนกัน ข้อ 4 บอก อู้แน่นอน มันดีมาก It is nice มันดีนักเรียนคิดว่าข้อไหนครับ ตอบข้อ 3 นะครับ ข้อ 4 เนี่ย Certainly it is nice เนี่ย แปลว่าอย่างแน่นอนมันดี แสดงว่าเขาต้องเคยกินแล้ว แต่เนี้ยในรูปประโยคของ A เนี่ยเขายังไม่ได้กินนะครับ เพราะฉะนั้นข้อ 3 ตอบเนี่ยถูกที่สุดนะครับ ฉันอยากจะลองเหมือนกัน ข้อ 4 มันแบบพูดแบบลองไปแล้วเนาะ แต่จริงๆยังไม่ได้ลองนะครับ ก็ระวังดูข้อสอบให้มันดีๆนะครับอ่ะต่อมาดูข้อ 83ถึง86 อันนี้เป็น conversation เลย เป็นบทสนทนาเลยนะครับ อ่ะ เรามาดูทีละข้อไปพร้อมๆกันนะครับ อ่ะ สถานการณ์บอกว่ายังไง สถานการณ์บอกว่าอยู่ตรงนี้ At a stationery shop. Stationery แปลว่า เครื่องเขียนนะครับ อ่ะลองนึกสถานการณ์ เราอยู่ที่ร้านเครื่องเขียน Seller คือคนขาย อ่ะ seller กับปิงนะครับ Seller บอกว่า Can I help you? ฉันช่วยอะไรไหม ปิงตอบว่าอะไรดี ปิงจะตอบว่าอะไร 83 ข้อ 1 บอก Yes, you can. ข้อ 2 No, you cannot. ข้อ 3 I would like a 2B pencil. ข้อ 4 I don't like a pen.
เราไม่รู้นะครับว่าปิงตอบว่าอะไร แต่ seller ตอบมาว่าอะไรครับ Seller ตอบมาว่า Here you are, it is 10 บาท นี่ครับ ราคา 10 บาท แสดงว่าปิงจะต้องถามหาอะไรบางอย่าง ใช่ไหมครับ หาอะไรไม่เจอ seller ก็เลยเข้ามาช่วย แล้วปิงก็เลยตอบว่าสิ่งที่ปิงต้องการคืออะไร เพราะฉะนั้นข้อ 83 ต้องบอกสิ่งที่เราต้องการ เพราะว่า seller ตอบมาว่า Here you are นี่ไง ราคา 10 บาท แสดงว่า seller หยิบมาให้เราแล้ว แล้วบอกราคาเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกที่สุดในข้อ 83 คือ ข้อ 1 ข้อ 2 ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ตัดทิ้งนะครับ ข้อ 4 ผิดแน่นอน I don't like a pen เขาไม่ได้ถามว่าคุณชอบปากกาไหม เราจะไปตอบว่าเราไม่ชอบปากกาไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอบข้อที่ถูกที่สุดคือข้อ 3 I would like a 2B pencil. Can I help you? I would like a 2B pencil. ก็คือฉันอยากได้อะไรครับ ปากกา 2B ดินสอ 2B ไม่ใช่ปากกาขอโทษครับ ฉันอยากได้ดินสอ 2B นะครับ seller ก็บอก Here you are, is 10 บาท ดินสอแท่งละ 10 บาทนะครับ ต่อไปดูข้อ 84 <coughs> ปิงบอกว่าอะไรไม่รู้ และมีคำลงท้ายว่า please นะครับ I need one for myself and one for my sister. I need one for myself and one for my sister นะครับ อ่ะ แสดงว่าเขาต้องการอะไร ต้องการดินสอทำไม I need one for myself and I need one need แปลว่าต้องการนะฮะ and one for my sister แสดงว่าต้องการปากกาดินสอสองแท่งนะครับ seller เลยถามต่อว่า Do you want anything else? คุณต้องการอะไรอีกไหม อ่ะ มาดูกันว่า ปิงน่าจะบอกว่าอะไร 84 บอกว่า There it is นี่ครับ ข้อ 2 Here it is ก็นี่ครับเหมือนกัน ข้อ 3 บอก Get them three ขอ 3 อ่ะ เอามา 3 อันครับ 3 Give me two เอามา 2 เพราะฉะนั้นตอบอะไรครับ ตอบ Give me two ถูกต้อง Give me two, please. I need one for myself and one for my sister นะครับ Seller เลยถามต่อว่า Do you want anything else? คุณต้องการอะไรเพิ่มเติมไหม ปิงตอบว่า I am also looking for watercolor paper. Looking for แปลว่ามองหานะครับ มองหา watercolor paper แปลว่าอะไร กระดาษสีน้ำ กระดาษสำหรับระบายสีน้ำ watercolor paper นะครับ แล้วพูดอะไรตอบไม่รู้ seller ตอบว่า It is 30 บาท 30 แปลว่า 30 This one is good for painting.
อันนี้เหมาะหรือดีมากกับการวาดภาพนะครับ อ่ะ มาดู 85 A ข้อ 1 What is the money? เงินคืออะไร ไม่ใช่ How much is it? ราคาเท่าไหร่ ข้อ 3 How many are there? มีจำนวนเท่าไหร่ ข้อ 4 When do you sell them? คุณขายมันเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นเราย้อนกลับมาดู seller ตอบว่าอะไร It is 30 บาท น่าจะเป็นการถามถึงราคานะครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อ 2 นะครับ อ่ะแล้วมาดูข้อสุดท้ายข้อ 86 ปิงบอกว่า I'll take it แล้วก็ blank ไว้ seller ตอบว่า Thank you very much ขอบคุณมากนะครับ อ่ะเรามาดู 86 อย่างรวดเร็วนะครับ ข้อสุดท้ายแล้ว 1 บอกว่า Here's 50 บาท ข้อ 2 Here 40 บาท ข้อ 3 Here 15 บาท ข้อ 4 Here's 14 บาท ละคราวนี้ละบูรณาการกับวิชาคณิตศาสตร์ละ เรามาดูนะครับ อ่ะ ปิงเนี่ยซื้ออะไรไปบ้าง อันแรกเลยซื้ออะไรครับ Pencil B ใช่ไหม Pencil B ราคาเท่าไหร่ ดินสอ 10 บาท 2 แท่งใช่ไหมครับ คูณ 2 เท่ากับ 20 ต่อมาซื้อกระดาษ watercolor paper 30 บาท บวกกัน เท่ากับ 50 เพราะฉะนั้นตอบข้อ 1 50 บาทนะครับ โอเค ก็ครูก็ขอให้นักเรียนโชคดีนะครับ ตั้งใจทำข้อสอบนะครับ พยายามท่องคำศัพท์ให้ได้เยอะๆ เพื่อที่จะได้ทำข้อสอบได้นะครับ ดู keyword เยอะๆนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ